เปิดค่าตัวอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งตัวแม่เบอร์หนึ่งตลอดกาล เรียกว่าเป็นซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ นักแสดงนางแบบ หญิงไทยที่เข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สี่สิบ และเธอนั้นก็เป็นนางเอกสาวคนแรกๆ ที่สวยสะกดสายตา มีออร่านางพญา จนทำให้เธอได้รับฉายาว่าอั้มห้างแตกกันเลยทีเดียว โดยก่อนที่จะกลายเป็นข่าวใหญ่รับต้นปี หกหก มีข่าวลือหนาหูว่าซุปตาอย่างอั้มนั้นส่อแววเลิกไฮโซพก มีกระแสข่าวลือ ส่วนทางด้านอั้มพัชราภาเลิกไฮโซพกนั้น หลายคนก็ลือว่าเป็นเพราะมือที่สาม แถมยังมีคำใบ้ว่ามือที่สามของไฮโซพกนั้นเป็นคนในวงการบันเทิง ซึ่งหากเอ่ยชื่อไปก็คงจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน และต้องบอกว่าหลายคนก็คงอยากรู้ไม่น้อยว่าค่าตัวของอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยตลอดกาลที่ไม่มีใครเทียบเท่านั้นมีค่าตัวในการเล่นละครเท่าไหร่ โดยเปิดค่าตัวการเล่นละครของอั้มนั้นเริ่มต้นที่ตอนละ สองแสน บาท ค่าโฆษณาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาทต่อชิ้น ออกอีเวนต์ประมาณ สามแสน บาทต่อครั้งเลยทีเดียว บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งรวย สมฐานะตัวแม่เบอร์หนึ่งจริงๆ